ตัวนี้เป็นไหมเกาหลีนะคะ สีเขียวหยกค่ะ ไม่ใช่สีเทา เป็นสีเขียวหยกนะคะ สีเขียวอ่อนๆ เนื้อผ้าเลื่อมๆหน่อยนะคะ ยิ่งกลางคืนถ้าเกิดใส่เสื้อไปในงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อมันจะวิ้งวิ้งวิ้งเลยล่ะค่ะ เป็นทรงผีเสื้อนะคะ แขนประมาณข้อศอก แต่งผ้าแก้วคอวีหัวใจค่ะ แขนไม่ยาวมากนะคะ จะประมาณข้อศอกค่ะ เป็นทรงผีเสื้อหรือทรงค้างคาวค่ะ ผีเสื้อก็คือจะแขนสั้นหน่อยนะคะ แล้วก็ชายสะโพกก็ผ่าเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ติดสะโพกแน่นอนค่ะ ปกติเป็นงานประจำของที่ร้านอยู่แล้วนะคะ ไหมเกาหลี จะเป็นสีพื้นทั้งหมดค่ะ ตอนนี้มีด้วยกันประมาณ 21 สีนะคะ ชอบสีไหน ก็ สั่งกันเข้ามาได้ค่ะ ตัวละ 590 ค่ะ อก 56 นะคะ ฟรีไซส์ค่ะ